สวัสดีครับพี่น้องในวันนี้ก็ ไปซื้อ อาหารนกเขาใหญ่มานะครับผมที่เป็นเม็ดธัญพืชรวมนะครับ ดูสังเกต นะครับ ซื้อมาก็จะมีฝุ่นละออง นะครับผม ที่ติดมากับเมล็ดนะครับ ผมก็จะนำมาทำความสะอาดนะครับผมมาล้าง จนขาวใสนะครับผม แล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็เอามา หมักสมุนไพรนะครับผมสมุนไพรพื้นบ้านนะครับผมแล้วก็ไปตากแดด สองสามแดดนะครับผม เพื่อให้แห้งดีๆป้องกันเชื้อราป้องกัน ศัตรูพืชนะครับผมที่จะมาเจาะไปนะครับผม เราเลี้ยงเขาก็ให้ต้องให้ให้เขา กินดีๆนะครับผม ทำความสะอาดให้เขาดีๆนะครับ สังเกตน้ำดูพี่น้องน้ำดำเลยเห็นไหมครับแล้วก็จะมี พวก เศษข้าว ข้าวโพดนะครับผมที่เป็น อยู่กับเม็ดมันที่นกไม่กินเราก็ทิ้ง นะครับ กลั่นกรองไปเขาโดยอัตโนมัตินะครับผมทำความสะอาดไป ก็ขัดนะครับผมขัดให้ทำความสะอาดจนกว่า จะใสนะครับผม ทำไปเรื่อยๆหลายๆน้ำนะครับผม จนน้ำ น้ำใสอย่างเงี้ยครับผม ล้างจนใสเลยนะครับผม กี่น้ำก็ช่างครับผมรู้สึกว่าผมล้างไปเนี่ยเยอะมากน่าจะสิบน้ำได้ นะครับผมล้างจนสะอาดนะครับผมทีนี้เราก็ไปตาก ให้แห้งก่อนรอบแรกนะครับผม แล้วค่อยมาหมักสมุนไพรนะครับ แล้วก็มาผึ่งแดดตากแดดไว้หนึ่งแดดนะพี่น้อง ก็มาตากแดดไว้หนึ่งแดดแล้วก็ ค่อยเอาไป คลุกเคล้ากับสมุนไพรอีกที่หนึ่งนะครับผม ในวันพรุ่งนี้ผมถึงจะ เอามาคลุกเคล้ากับสมุนไพรนะครับผม ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการ ตำสมุนไพรผสมกับหัวอาหารนกนะพี่น้อง ส่วนประกอบนะครับ ก็จะมีที่ผมใช้ก็จะมีขิง ข่ากระเทียม กระชาย ขมิ้นนะครับผม แล้วก็ เกลือนะครับ แล้วก็ ไข่นะครับผมจากไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะครับผม อันนี้หัวอาหารผมสองกิโลกรัมนะครับผมล้างสะอาดตากแดดเรียบร้อยหนึ่งแดดนะครับผมก็จะมาตำคลุกเคล้ากัน แล้วก็ไปผสมนะครับผม ตำทีละอย่างนะครับผม แรกก็ หั่นเป็นแว่นก่อนครับ หั่นเป็นแว่น เพื่อ จะได้ตำง่ายนะครับ ขิง กุ้ยช่ายครับ ใช้ครกหินนะพี่น้องหรือถ้ามีเครื่องปั่นจะดีเลยนะครับ จะได้ละเอียด ข่าพี่น้อง พอทำเสร็จผึ่งตากแดดดีๆจะหอม สมุนไพรธรรมชาติ ก็โขลกพี่น้อง โขลกให้ละเอียดเลยนะครับ ขมิ้นนี้ ตามทีหลังนะครับ จะเหลือง กระเทียมใส่แค่สามกีบสี่กีบนะครับ เมื่อนกเรากินแล้วก็จะบำรุงเสียงไปในตัวนะครับผมก็จะบำรุงเสียงรักษาสุขภาพเขานะครับผมให้เขาแข็งแรง โรคภัยไม่ ใกล้นะครับไม่เบียดเบียนเขานะครับผม ตามเหมือนเดิมครับโขลกให้ละเอียดนะครับผม โขลกมาแล้วก็จะได้ ประมาณนี้นะพี่น้อง ทีนี้เราก็เอาไข่ใส่นะครับผมเอาไข่ ไข่เหลืองใส่นะครับ เมื่อไข่ เราใส่ไข่เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง ก็เอาเกลือ ใส่ สองช้อนนะครับ ใส่สักหน่อย นะครับผม ก็ เติมน้ำ นะครับผม จะได้ซึมเข้าดีนะครับผม ตัวสมุนไพรจะได้ออกนะครับ ใส่สักสองช้อนก็พอนะครับ ก็ตีให้เข้ากัน ใส่น้ำอีกสักนิดหนึ่งครับมันเข้มข้นเกินไป แล้วก็ไปใส่แล้วก็ตากสัก ให้มันแห้งสนิทดีๆเลยครับผม สามแดดสี่แดดว่าไปถ้าให้ดีๆก็ เจ็ดแดดเลยครับเจ็ดแดด อาทิตย์หนึ่งพอดีเลย นะครับ นี่คือ ที่ผมทำไว้นะครับผมสองกิโลนะครับผม ก็ใส่เลยนะครับ ลงเลย แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะพี่น้อง เข้ากันดีๆ หอมมากเลยพี่น้อง มันจะมีความชื้นขึ้นมานะพี่น้องจะมีความชื้น แล้วทีนี้ พอให้เข้าที่นะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันหมดแล้วก็ หมักไว้อย่างเงี้ยผมประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้พี่น้อง เพื่อให้สมุนไพรเนี่ย พวกเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยดูดซึมซับ สมุนไพรเข้าไปนะพี่น้องเพื่อ จะได้ ซึมซับเข้าไปถึงเนื้อเยื่อข้างในนะครับ ถ้าเราไปตากแดดเลยมันจะ มันจะแห้งเฉพาะผิวนอกนะครับ อันนี้เราจะให้มัน ซึมซับเข้าข้างในด้วยนะครับก็คือเหมือนหมัก หมักปรุงรสที่เราทำอาหารกินนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผม มันจะได้ ธัญพืชจะได้ซึมซับ สมุนไพรนี้เข้าไป นะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือข้าวสาลี่ เบอร์รี่นะพี่น้องผมลืมไปข้าวเบอร์รี่ดำนะครับ ข้าวเบอร์รี่ดำนะครับมันจะเป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ จะเป็นข้าวเหนียวดำหรือข้าวเจ้าก็ได้นะครับ เอาละครับผมแล้วก็หมักไว้สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็ไปตากแดดครับผม ก็มาตากนะพี่น้อง อ่าผึ่ง ก็จะเหลืองอำลามนี้พี่น้องด้วยสมุนไพรนะครับผม ตากให้แห้งดีๆนะครับผม เชื้อราจะได้ไม่ขึ้นนะครับผมแล้วก็เอาไปเก็บแล้วก็ใส่ซองกันชื้นไว้นะครับผม ผมก็จะตากประมาณ สามวันครับผมสามวันสามแดดเพราะว่าแดดช่วงนี้มันแรงอยู่แล้วนะครับผม ก็ สำหรับ มือใหม่นะครับผมที่จะนำไปลองทดลองใช้กับนกที่ท่านชอบ ท่านรักก็สามารถนำไป ลองทำดูได้ครับผม คลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยก็ขอขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ กันมา โดยตลอดนะครับผมสำหรับผมนกเขาใหญ่ไทเลยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ